เป็นคำถามเรื่องของกลิ่นของน้องหนูค่ะเขาบอกว่าอายุ
อืม
22 ปีค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่อยู่ในที่ส่วนลับนะคะกลิ่นแรงถึงขนาดเป็นปัญหาที่ว่าเวลาถอดกางเกงแล้วเนี่ยได้กลิ่นออกมาเลย
อืม
แล้วก็อยาก
อ๋อค่ะ
โอ้โฮ
ทราบว่ากลิ่นนี้เกิดจากสาเหตุอะไร และก็จะมีวิธีในการดูแลอย่างถูกต้องอย่างไรนะคะ ก็ต้องรบกวนคุณหมอให้ตอบหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะน้องสาวก็จะเปรียบเหมือนคุณโน้ตเหมือนหอยแมงภู่เนี่ย
ค่ะ
พอเวลาเราเปิดอ้าๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเรามาดูซิว่าเอ๊ะตรงบริเวณส่วนของหอยแมงภู่หรือบริเวณของกลีบๆเจ้าน้องสาวเนี่ย
ครับ
มันลักษณะเหมือนกับเป็นขาวๆ
ตกขาวหรือเปล่า
เยื่อๆเมือกๆอะไรหรือเปล่านะคะหรือว่าพอเปิดมาดูสักนิดนึงนะคะเราสำรวจตรวจตาได้ค่ะว่า
ค่ะ อืม
ไม่เป็นหวัดมีน้ำมูกไหมมีน้ำไหลออกมาจากช่องคลอดไหมถ้าเกิดกลิ่นอับๆนะ
อืม ครับ
ค่ะ
คะกลิ่นอับๆแล้วก็ลักษณะเหมือนกับมีอะไรเหมือนกับเป็นตะกอนกากน้ำนมเด็กที่บูดๆออกมา
ครับ
อืม
แปะๆตรงบริเวณของน้องหนูเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นคือเชื้อราลักษณะตกขาวออกมาเป็นสีเขียวๆเหลืองๆเป็นฟองๆอย่างที่คุณโน้ตว่าเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
เปิดมาดูอุ้ยตายแล้วเป็นพยาธิในช่องคลอดไหม
ครับ
โอ้โฮน่ากลัว
ใช่ไหมคะ หรือกลิ่นแบบเหม็นมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
กลิ่นเหม็นมากลักษณะเป็นเหลืองๆหนองๆออกมาเนี่ยนะคะ
น้องมีน้องอีก
อันนั้นเป็นพวกแบคทีเรียค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในตรงนี้เราคงต้องสำรวจตรวจตาดูว่าตกลงกลิ่นเนี่ยเป็นอย่างไรบางทีนั่ง
อา
อ๋อ
อย่างนี้นะคะไม่กล้าแยกขาเลยนะคะบางทีกลิ่นโชยเรื่องจริงขาดความมั่นใจอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
บางครั้งนั่งในระยะห่างนี่ก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
เหรอครับอย่างงั้น
อืม
ถ้า
เลยเหรอครับ
คุณหมอ
กรณีที่เป็นเยอะๆเป็นมากๆอย่างเงี้ยนะคะคงต้องปรึกษาสูติแพทย์แล้วล่ะค่ะเพื่อความสบายใจแล้วก็จะ
ค่ะกันแน่ ค่ะ
ครับ
ต้องตรวจตาดูว่าโอเคถ้าเกิดเป็นเชื้อรารักษาเชื้อราเป็น
อืม
ค่ะ
พยาธิก็รักษาพยาธิในช่องคลอด
ครับ
เป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเป็นหนองก็ต้องรักษากันไปถ้าสมมุติเราไม่รักษานะคะ
อ้อ
ค่ะ
กรณีที่เป็นเชื้อหนองหรือเป็นพยาธิอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีมันคืบคลานนะคะจากบริเวณช่องคลอดเนี่ยผ่าน
ครับ
อืม
ปากมดลูกเข้าไปที่มดลูกทำให้เกิดการอักเสบของมดลูกทำให้เราปวดท้องน้อย
ครับ อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดคืบไปมากๆนะคะแล้วก็ไหลย้อนไปที่ปีกมดลูกก็ทำให้เกิดหนอง
อืม
นะคะเกิดหนองหรือเกิดฝีในอุ้งเชิงกราน
อืม
ครับ
ก็ทำให้เรามีไข้มีอาการปวดโอ้โหนั่นก็เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวค่ะบางทีบางคนบอกว่าอายคุณหมอไม่กล้าไปพบแพทย์
โอ้โฮ ครับ
อืม
อายสามีทำยังไงดีเวลาที่จะมีเพศสัมพันธ์ทีโอ้โหถูแล้วถูอีกล้างแล้วล้างอีก
ค่ะ
ครับ
บางทีสบู่ฟอกแล้วฟอกอีกโอ้โหยิ่งเกายิ่งเกายิ่งมันค่ะบางครั้งยิ่งเกายิ่งมันยิ่งเกายิ่งคัน
ครับ
เป็นแผลเถลิบเปิดเปิน
เป็นแผลอันนี้เรื่องจริงนะคะ
ครับ
ค่ะ
บางทีก็แบบ
อักเสบทั่วเลย
อ้าเลยค่ะแล้วก็เปิดพัดลมเป่าเป่าเป่าให้กลิ่นมันหายกลิ่นมันจะหายไหมคะมันไม่หายเพราะว่ามันมาจากข้างในอะค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ยิ่งเอาสบู่ล้างเนี่ยสบู่มันมีความเป็นด่าง
ครับ
ช่องคลอดผู้หญิงเราจะมีความเป็นกรดยิ่งเอาสบู่ล้างสบู่ยิ่งถูยิ่งถูยิ่งถูเนี่ยบางคนนะคะอ๋อเดี๋ยวจะมีเพศสัมพันธ์กับสามีละ
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สวนล้างเข้าไปในช่องคลอดเหมือนเป็นการล้างน้ำเอาทำความสะอาดเข้าไป
โอ้ ครับ
อันตรายไหมคะอย่างงี้
มันก็ทำให้เกิดการอักเสบเกิดเสียสมดุลความ
ครับ
อืม
ไม่ดี
เป็นกรดเป็นด่างในช่องคลอดไปเพราะฉะนั้นการที่ใช้สบู่ถูเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ค่ะ
การสวนล้างในช่องคลอดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะบางครั้งเนี่ยสวนผิดสวนถูกเนี่ยกระแทกเข้าไปตรงปากมดลูกกระเด็นกระดอนไปที่ตรงบริเวณของช่องคลอดมันก็ทำให้เกิด
ครับ
อ๋อ
แผลเกิดอะไรได้ง่ายขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
คะธรรมชาติถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องตกขาวเราก็ใช้ล้างน้ำเปล่าธรรมดาให้สะอาดแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าแหมคุณหมอดิฉันอยากจะใช้น้ำยาอนามัยล้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ล้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช้ได้ทุกวันและควรใช้บ่อยแค่ไหนคะ
ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราพึงพอใจนะคะกรณีอย่างนี้ถ้าเกิดเรามีอาการรู้สึกมีกลิ่นอย่างเงี้ยจะล้างเฉพาะภายนอกไม่ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องขอว่า พยายามอย่าใช้อย่างที่มันมีสีมีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ
อืม อืม
อืม
การสวนล้างข้างในไม่ดีแต่ถามว่าจำเป็นต้องล้างไหมในคำตอบคือไม่จำเป็นค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อใช้น้ำเปล่าก็พอ
ใช้น้ำเปล่าก็พอ
ค่ะ
แล้วก็พยายามรักษาความสะอาดนะคะออกจากห้องน้ำแล้วซับให้แห้งไม่ใช่ออกจากห้องน้ำแล้วสวมชุดชั้นในเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยโปะๆซับๆโอ้โหกระดาษทิชชู่ยังเป็นขุยๆยุ่ยๆเนี่ยติด
ครับ
อืม
ตรงบริเวณส่วนสงวนของน้องสาวก็ทำให้เกิดการระคายเคืองการอักเสบ
อืม
ค่ะ
เกิดเชื้อราตรงนี้มันก็เป็นสุขลักษณะที่ไม่ดี
ค่ะ
ครับ
ก็ยังผลในเรื่องของการที่นำมาเรื่องอาการคันการที่มีตกขาวเกิดจากเชื้อรา
อืม
ครับ
ได้ค่ะ
และในกรณีที่คุณหมอบอกว่าเวลาที่เราใช้ทิชชู่ทำความสะอาดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทิศทางในการเช็ดเนี่ยมีทิศทางที่ถูกต้องยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ จะเหมือนผู้ชายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะผู้หญิงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเช็ดเนี่ยส่วนใหญ่นะคะทิชชู่ต้องอันที่หนึ่งคุณภาพของทิชชู่ต้องเลือกด้วยนะคะต้องคัดสรร
ครับ ต้องดี ครับ
ค่ะยังไงคะ
ไม่ใช่ว่ายุ่ยๆอะไรอย่างเงี้ยเปื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ซับโปะเข้าไปทีนึงก็แบบเป็นขุยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ติดเต็ม
ค่ะ
ทิชชู่ต้องหนาๆพัน
ครับ
อืม
หนาๆนะคะโปะทีเดียวแล้วก็เอาออกนี่การโปะเนี่ย
ครับ
อืม
เราบอกว่าโอ้โหจากข้างหลังมาข้างหน้านะได้ไหมอันนี้ไม่ได้ค่ะเพราะจากข้างหลังมาข้างหน้าเวลาที่เราล้างอย่างเงี้ยจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยนะคะโอ้โหตรงก้นเนี่ยบางทีมันก็จะ
อืม ค่ะ
มันมีสิ่งสกปรก
มีเศษ มีพวกอีโคไลมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
ครับ
อ๋อ
การนำพาเชื้อโรคเข้าไป
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาการล้างการซับเนี่ยก็ต้องจากข้างบนลงไปข้างล่างแล้วก็
อืม
ก็คือ
ทิ้ง
จากหน้าไปหลังเท่านั้น
หน้าไปหลัง
จากหน้าไปหลังถูกเท่าจากบนลงล่าง
ห้ามย้อนสอน ค่ะ
จากบนลงล่างเสร็จปุ๊บทิ้งนะคะ
ใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร